เหตุเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ช่วง สี่ สิงหาคมปีที่แล้วครับ แต่ว่าเขาไปร้องที่เพจสายไหมไรเดอร์เขาบอกว่าเขาถูกอดีตท่านทูตฮะต่อยจนได้รับบาดเจ็บ สาเหตุก็คือไรเดอร์เนี่ยไปต่อว่าว่ารถของอดีตท่านทูตเนี่ยเบรกกระทันหัน จนรถจักรยานยนต์ของไรเดอร์เกือบชนท้าย แต่เขาบอกว่านี่มันเกิดตั้ง สี่ สิงหาคม คดีอยู่ในพื้นที่สน.คลองตัน คดีเงียบฮะไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่มีความคืบหน้า
อีกแล้ว
ก็เลยไปร้องพี่เอกสายไหมต้องรอดครับ ไปดูคลิปฮะคุณผู้ชมฮะนี่เป็นคลิปเหตุการณ์ขณะที่ชายสวมเสื้อดำเป็นอดีตเอกอัครราชทูตหรือว่าท่านทูตฮะกำลังจะเดินข้ามถนน และปรากฏมีไรเดอร์ฮะขี่รถจักรยานยนต์มาขวางหน้า หลังจากนั้นชายเสื้อดำก็คืออดีตท่านทูตวางของเลย แล้วทะเลาะกับไรเดอร์ฮะคุณผู้ชมครับ แล้วในจังหวะที่ไรเดอร์มีการถอดหมวกกันน็อกชายเสื้อดำต่อยเข้าที่หน้าของไรเดอร์อย่างแรง หลังจากที่ไรเดอร์เขาบอกว่าโดนอดีตท่านทูตต่อยจนมึนฮะพอเริ่มได้สติจะเอาหมวกกันน็อกไปเก็บและจะเดินเข้าไปหาชายเสื้อดำปรากฏชายเสื้อดำถอดแว่น แล้วก็ตั้งการ์ดพร้อมที่จะต่อยกับไรเดอร์อีกครั้งหนึ่งแต่ไรเดอร์พยายามเลี่ยงที่จะปะทะครับสุดท้าย เนี่ยฮะคุณผู้ชมบอกว่าก็ขับรถออกไปเนี่ยฮะท่านทูตอดีตท่านทูตนี่ชกไรเดอร์แบบนี้เลย แล้วเหตุการณ์เนี้ยครับสุดท้ายเนี่ยทางไรเดอร์รายนี้ก็มีการไปแจ้งความกับตำรวจสน.คลองตันซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สี่สิงหาคมปีที่แล้วครับบริเวณปากซอยสุขุมวิทแต่ว่าไรเดอร์รายนี้ชื่อว่านายสรายุทธหรือว่านายกุ้งฮะบอกว่าผมต้องมาร้องที่เพจสายไหมต้องรอดแล้วเพราะว่าคดีเนี่ยมันไม่คืบหน้าและที่สำคัญนะถามว่าชนวนเหตุมันมาจากอะไรก็คือมาจากกรณีที่รถของท่านทูตเนี่ยนะฮะเบรกกระทันหันแล้วคู่กรณีซึ่งนั่งอยู่เบาะหลังเนี่ยได้ลงจากรถทำให้เขาเนี่ยเกือบชนท้ายก็เลยพูดกับคู่กรณีทำนองว่าจอดรถแบบนี้อันตรายนะแต่ชายคู่กรณีซึ่งตอนหลังเนี่ยไรเดอร์รายนี้มารู้ในภายหลังว่าเป็นอดีตท่านทูตก็พูดสวนกลับมาลักษณะคือไม่ยอมรับผิดอ่ะจนเกิดการโต้เถียงกันลงไม้ลงมือครับก็เลยมีการนำหลักฐานไปแจ้งความที่สน.คลองตันแต่ ไรเดอร์รายนี้ก็คือคุณกุ้งหรือคุณสรายุทธบอกว่า คดีมันหลายเดือนแล้วอะตำรวจไม่ตามความคืบหน้าให้ผมเลยอะและพอตอนหลังถึงมารู้ว่าคู่กรณีเป็นถึงอดีตท่านทูตครับลองไปฟังเสียงผู้บาดเจ็บครับ
แค่เรื่องทะเลาะบนถนน แค่คำว่าขอโทษมันก็จบไม่จำเป็นต้องลงไม้ลงมือครับแล้วเขาอายุเยอะด้วยถ้าผมสวนเขาแล้วผมอาจจะโดนข้อหาหนัก ก็ได้ถ้ามารู้ทีหลังว่าเขา เป็นขนาดนี้ครับมียศถามีตำแหน่งขนาดนี้ครับ
ขณะเดียวกันครับพี่เอกเองบอกว่าเดี๋ยวจะไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้นะฮะที่สน.คลองตันครับคุณผู้ชมฮะเพื่อตามความคืบหน้านะฮะเพราะว่าขั้นตอนเนี่ยอยู่ตามกฎหมายแล้วนะครับก็เดี๋ยวฟังคำชี้แจงจากตำรวจสน.คลองตันด้วยเหมือนกันว่าตกลงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเป็นอย่างไรเพราะวันนี้เราฟังจากทางฝั่งของไรเดอร์นะฮะแล้วรวมทั้งก็ต้องถามตำรวจว่าเอ๊ะทำไมคดีมันไม่คืบล่ะมันติดขัดตรงไหนหรืออย่างไรนะครับตรงนี้
ค่ะ